ที่นี่สถานีบ้านโต่ที่นี่สถานีบ้านโตทานชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถเกดและมัาจะวัดอันตรายขณะข้าขึ้นลงจากขบวนรถและเกิดเตือนสอกถึงของสัมภาระของท่านให้เรียงเลาก่อดขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถากิเทียบสถานีบ้านโป่งในอานพลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเกิดที่สศงทัชจิรัฐขบวนที่สามอึ่น รถขากสถานีกลางกรุงเทพค่ะพี่ว่าจุดกลางทางสถานีจุดทางสถานีใหญ่ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่สงผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในการแข่งการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการขอบวนรถไฟในการเดินทา,นทานงทา ขอให้ผ <sm> ู้เดินสายทุกท่านเดินทางสู่จิตวิญญายทางเดินสวัสดิภาพและบอกประโยชน์ที่ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปจากรถ้ไปคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะ